นี่ครับ วันนี้มาทำเมนูของหวานครับ บัวลอยครับนี่ มีใส่เผือกแล้วก็ใบเตยครับ แล้วก็มีเผือกกับใบเตยผสมกันครับนี่ ต้มน้ำให้เดือดครับ ใส่ใบเตยไปด้วยครับ แล้วก็เอาลงไปครับนี่ เทลงไปเลยครับพี่น้อง เทลงไปเลยครับ พอต้มสุกแล้วเราก็เอามาแช่น้ำครับนี่ครับ นี่ครับ สีสันสวยงามครับ บัวลอยครับ ปั้นไม่ค่อยเท่ากันครับ เพราะหัดทำครั้งแรกครับ ไม่เคยทำสักทีครับ ของหวานนี่ครับนี่ ขั้นตอนต่อไปก็เอากะทิครับ เอากะทิไปเคี่ยวครับ เคี่ยวให้แตกมันครับ ใส่น้ำตาลลงไปครับพี่น้อง ใส่น้ำตาลลงไปครับ ก็เคี่ยวกะทิกับน้ำตาลไปเรื่อยๆครับ จนน้ำตาลละเอียดครับ จนน้ำตาลเข้ากับกะทิครับ ใส่เกลือ ใส่เกลือเล็กน้อยครับ ใส่เกลือด้วยครับ สูตรผมครับ นี่ครับ ให้กะทิกับน้ำตาลเข้ากันก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ สุกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สุกแล้วครับ นี่ครับ บัวลอยไข่หวาน ใส่ไข่เป็ดครับ นี่สี่ลูกครับ สี่ฟองครับนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่น้ำใบเตยไปด้วยครับ ใส่เผือกไปด้วยครับนี่ ทำครั้งแรกครับ นี่ครับ น่ากินไหมครับพี่น้อง บัวลอยไข่หวานครับนี่ นี่ครับ บัวลอยไข่หวาน โอ้ สวยงามมากครับพี่น้องนี่ ใส่ไข่ครับพี่น้องนี่ โอ้ เพิ่งหัดทำครั้งแรกครับ เมนูของหวานครับ บัวลอยไข่หวานครับ บัวลอยไข่หวาน นี่ครับ สีสันน่ากินไหมครับพี่น้อง นี่ครับ